หมายมากเลยนะว่า งานนี้จะได้ จะจะเต็มเต็มนะครับ ค่ากำแพงเนี่ยได้แน่ๆเขาว่างั้นเขายิ้มเลยนะค่ากำแพงอีกฝั่งหนึ่งได้แน่นอน เออแต่ตอนนี้ยากแล้ว เออ พอผิดแผนใช่ไหม <laughs> เลยเดือดใช่ไหมเดือดแล้วไปเดือดที่นู่นสิเออถามอะไรทำอะไรเขาได้ไหมทางนู้นทำอะไรเขาไม่ได้ เออแล้วผิดอีกต่างหาก นะ เออผิดอีกต่างหากนะครับคุณเข้าไปไล่จี้เขาอย่างนั้น คือไปจับเขาเป็นตัวประกันอีกหาว่าเออ ไปปกป้องคนผิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออ ถามหน่อยที่เขาเข้าไปเนี่ย ถามว่าเขาไปทำอะไรไม่ได้ทำอะไรถามว่าไปบุกรุกไหมไม่นะเขาอยู่ถนนนะ เออมันผิดด้วยเหรอถนนเนี่ยนะ <laughs> เออที่ถนนมันผิดด้วยเหรอเออว่ามันก็ไม่ผิดนะบนถนนใช่ไหมเออเราไม่ได้ไปบุกเข้าไปในบ้านเขาไปค้นรื้อข้าวรื้อของเขาอะไรก็ว่าไปอย่างอย่างนั้นมันก็ผิดอย่างนั้นน่ะ ใช่ไหมไม่มีหมายอ่ะ อ่า ก็ผิด เห็นไหมที่ที่เขามาค้นของลุงเนี่ยไม่เห็นคุณไปโวยวายแทนเขาอ่ะ เห็นไหม เออลุงเขาไปโวยวายไหมเขามาค้นเออมีหมายมีอะไรไหมไม่มี อันนั้นเป็นคดีใหญ่ด้วยไม่เห็นเขาจะมีปัญหาอะไรเขาก็ปล่อย เออ เห็นไหมเขายังไม่ได้พูดอะไรเลย เออเขาโดนมาเยอะบอกตรงนะอืม ตลอดลำตัวใช่ไหม มันเองสนองไม่ นั่นนะสินะครับ เอฟ ซี คือของเขาอ่ะ แอดว่านะเขาคิดเขาอาจจะคิดแค่ประมาณชั้นสองชั้นใช่ไหมเขาคิดว่าเออ ที่เขาคิดว่าก็น่าจะติดกับ เขาน่าจะเล่นงานได้ไม่ใครก็คนใดคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เออเพราะยังไงเนี่ยที่บ้านเขาก็มีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วแอดพูดนะแอดเดานะ แต่ไม่เคยไปหรอกแอดเดาว่าน่าจะมีกล้องวงจรปิดแน่ๆอ่า หลายตัวด้วยซ้ำไป มีโอกาสเป็นไปได้หลายตัว อ่า เขามองดูในกล้องวงจรปิดนี่ยิ้มเลยล่ะ <laughs> เออยิ้มสยายเลยกะเอ้ยยังไงก็เข้าแล้ววะเออเข้าแล้วที่ไหนได้นะครับ ไม่เข้านะ เอฟ ซี นะเออไม่เข้า ไม่เข้าไปกินเหยื่อข้างในนะครับโอ้โหจบเลย เออคาดหวังเหมือนกันนะ นี่แหละ เอฟ ซี ก็คราวนี้คราวนี้แม่เขาก็เขาก็พูดบอกว่าน่ะโอ้ยลูกเขาพูดถูกเลยเขาบอกงั้นอ่ะไม่ผิดหรอก เออเขาบอกไม่ผิดเลย เขาจะอ้างตรงนี้เป็นบรรทัดฐานเลยเลย อ่าเขาจะอ้างไอ้ คดีของช่างเนี่ย ของลุงช่างเนี่ยเป็นคดีบรรทัดฐานเป็นคดีอ่า พูดง่ายๆเป็นคดีตัวอย่างว่าง่ายๆเนาะ เออเพราะอะไรอ่ะ เขาบอกว่ามานี่เห็นดีจังคุยดีดีเขาพูดอย่างนั้นถามหน่อยอันนี้ก็คุยไม่ดีเหรอก็ไม่ได้เจอกันไม่รู้ได้ไงว่าเขาจะคุยไม่ดี เขาคุยดีแต่ไม่เจอตัวแค่นั้นเอง ถูกไหม เออ เขาก็คุยดีหมดแหละเขาไม่ได้มีปัญหากับอะไรนี่ผิดถูกก็ว่าไปตามกระบวนการแค่นั้นเอง อ่า คำสาบานใช่ไหม เออ จะไปเล่นงานเขาให้เขามีคดีเอาไปเอามาตัวเองจะกลายเป็นมีคดีเพิ่มอีกนะ เห็นไหมล่ะชัดเจนไหม เออจะไปเข้าทางเขาอีกเข้าทาง พอดีเขาเลย เอฟ ซี นะโอ้โหงานนี้งามไส้เลย เออเข้าทางไปเลย ไม่เคยคิดนะครับว่า มันจะเข้าได้ขนาดนั้น กะว่าจะไปเล่นงานเขาเต็มที่เลย แต่ที่ไหนได้ครับ เข้าล่องเขาพอดีเลย <laughs> เออ แล้วยิ่งเป็นแบบนั้นด้วยนี่โอ้โหนะครับ คราวนี้ก็ดูแล้วว่าใครสาดน้ำใส่สาดน้ำเนี่ยสาดโคลนใส่กันใครจะเปื้อนมากกว่าแค่นั้นเอง ใครเปื้อนมากเปื้อนน้อยละคราวนี้ เออชัดเจนแล้วล่ะ อ่า ก็ทักทายนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะครับก็ว่ากันไปเนาะเออ เห็นไหม เขาก็คาดหวังว่า เขานึกวาดภาพเลยเอ้ย อ่าพื้นที่ตรงนี้อ่าเงินจะเอามาจากไหนตรงนั้นเอาเงินจะมาจากไหนอ่าตรงนู้นเอาเงินมาจากไหนเขาวาดภาพไว้แล้ว วาดภาพไว้แล้ว เอฟ ซี เออ มันต้องคิดว่าเขาจะได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมเงินของคนอื่นเออ เอาปลามาติดเบ็ดให้ได้ใช่ไหมใช่เขาดู พูดง่ายๆว่าเขาดูในกล้องในมือถือเขาอะเขาเห็นอยู่แล้วว่าเออเขาเห็นอยู่แล้วว่ามีมีคนเข้าไปอะแต่เขาก็ลุ้นว่าใครว่าจะเดินเข้าไป เขาก็ลุ้นอยู่ อ่า มันฟ้องด้วยภาพไงถูกไหม ถึงไม่มีถึงไม่มีไลฟ์สดก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่ในบ้านเขามีกล้องอยู่แล้วนะครับมันไม่มันไม่ยากหรอกมันมีกล้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเขากะว่าเต็มชุดอ่ะ เออ เขากะว่าเห็นอ่ะเต็มชุดแน่นอน นะ แต่คราวนี้เขาทำอะไรไม่ได้แล้วแอดพูดได้เลยแบบ อืม ก็ตอนนี้อ่าทางฝั่งผู้ร้องนะครับ อ่าเขาก็จะเล่นข้อหา พี เอ พี เอ ไง <laughs> อ่า เอารูปเอารูปปั๊มน้ำเข้ามาโพสต์นะครับทำให้ปั๊มน้ำเขาเสียชื่อเสียงนะ อ่าเขาก็จะเล่นตรงนี้นะครับ เขาบอกเนี่ย เอารูปปั๊มน้ำเข้ามาโพสต์ในโซเชียลเนี่ยมันเห็นกันอ่าทั้งบ้านทั้งเมืองนะทำให้ปั๊มน้ำเขาเนี่ยเสียชื่อเสียง เห็นไหม เขาจะคิดอย่างนั้นเลยอ่ะ อ่า มันชัดเจนไง เอฟ ซี <laughs> เออข้อหา ทำให้ปั๊มน้ำเสียชื่อเสียง เอ่อ ทำให้ปั๊มน้ำเขาอับอายนะเอออับอาย เห็นไหม มันชัดเจนไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้นะเออ เขาถึงจะเล่นเรื่องนี้ไงเออเขาจะเอา เอาเงินตรงนี้แหละ ต้องเสียค่าปรับให้เขานะครับ ปิดเสียงหรือเปล่าเหรอไม่ได้ปิดนะ เออไม่ได้ปิดเสียง ไม่ได้ยินเลยเหรอ ได้ยินอยู่นะได้ยินอยู่นะครับ เอฟ ซี ได้ยินอยู่อืม แอด test ดูแล้วได้ยินอยู่นะ ไม่ได้ปิด นี่นะ เป็นไปดั่งคำสาบานนะฝนเริ่มตกแล้วเนี่ย เอฟ ซี นะฝนเริ่มตกปะแปะปะแปะมาแล้ว เป็นไปดังคำสาบาน เอฟ ซี งานนี้นะครับอ่า ดังอยู่ใช่ไหมน่าจะใช่อยู่แหละเพราะเมื่อกี้ test อยู่ ก็ เสียงน่าจะมีอยู่นะครับ เอฟ ซี ก็ว่าไปนะครับ เออเขา ก็คงงานนี้นะเขาก็บอกว่าผู้ร้องเขาก็บอกว่า เขายังไม่กลับง่ายๆนะเออถ้าเรื่องนี้ไม่ไม่กระจ่างนะครับเออยังไม่กระจ่างเขายังไม่กลับ เออก็หมายความว่าก็ยังต้องมีต่ออีกนะครับภาคหนึ่งภาคสองภาคสามนะ เออเดี๋ยวก็จะมีคนลงเข้ามาตรวจสอบอยู่ดีเนี่ย เอฟ ซี อ่า นะ คือพยายามเล่นลูกเล่นทุกอย่างอะ เอฟ ซี ดูจากเขาก็แล้วกันนะนะเขาพยายามเล่นลูกเล่นทุกอย่างอะเพื่ออะไรอะ เพื่อให้เห็นว่าบุกรุกนะครับอ่า ถึงจะบุกรุกแค่ถนนนะครับนะอ่า <laughs> บุกรุกแค่ถนนนะครับ ได้ยินอยู่จ้านะครับขอบคุณมากครับผมนะครับ เออถึงจะบุกรุกแค่ถนนเขาก็บุกรุกอยู่นะ เออแต่ว่าที่ร้ายแรงเนี่ย ก็คือทำให้ปั๊มน้ำก็เสียชื่อเสียงนี่แหละ อันเนี้ย เออ คุณจันทนาก็สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้แอดด้วยนะครับผม นี่นะมันชัดเจน เข้าใหม่ดังแล้วโอ้ใช่นะครับดังแล้วอ๋อ อ่า ชัดเจนนะชัดเจนเนาะ ก็แอด test อยู่ตรงนี้อยู่ว่ามันใช้มันเสียงมันดีอยู่มันเสียงใช้ได้อยู่ใช่ไหมคุณโยโย่ ก็ว่ากันนะครับเขาก็พยายามจะหาด้วยวิธีนี้นะ แต่ก็แต่การหาด้วยวิธีนี้มันก็ไม่ง่ายนะเออไม่ง่ายนะ บอกตรงว่าไม่ง่ายนะครับ ใช่ไหม ไม่ง่ายไม่ง่าย คือพื้นอ่ะเขาบอกว่าพื้นมีคนจ่ายให้แล้วเขาว่างั้นเออมีคนจ่ายแล้วพื้นอ่ะ รั้วเนี่ยอีกซีกหนึ่งเนี่ยมีคนจ่ายให้แล้วแต่อีกซีกหนึ่งเนี่ย <laughs> อีกซีกหนึ่งเขาบอกว่ารอหุ้นนะรอหุ้นอยู่เขาว่างั้น รอหุ้นหมูอยู่เขาว่าอย่างนั้นนะโอ้โหเขาคาดหวังอย่างนั้นเลยเหรอ คาดหวังว่าจะได้เลยเหรอเออ ไอพี่แดง ได้แสนซับโอ้ยอีกไกลนะครับเอออีกไกลยาวไกลมาก ยาวไกลเหลือเกิน อืม ตอนนี้แสนสาหัสอยู่นะเออตอนนี้นะแสนสาหัสอยู่ อืม เนี่ยชัดเจนนะ เอฟ ซี นะ คือจะไปจะไปได้เงินเขาเนี่ย ต้องหนึ่ง หนึ่งว่าเขาต้องรับฟ้องก่อนถูกไหม อ่าอันนี้เขายังไม่เป็นอ่าเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเลยถูกไหมแล้วสองก็คือคุณต้องไม่ผิดด้วยนะ เออคุณจะไปฟ้องเขาเนี่ยคุณคุณต้องไม่ผิดด้วยนะคุณต้องถูกก่อนนะ ถูกไหม เออคุณต้องฟ้องเขาเนี่ยคุณต้องถูกก่อนขั้นแรกเนี่ย เออคุณต้องถูกก่อนแต่นี่คุณไม่ถ้าคุณผิดเนี่ยคุณจะไปฟ้องเขาเพื่ออะไรอ่ะ เออถามว่าเขาบุกรุกเข้าไปไหมมันก็ไม่ เออเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ไอ้พลาดเข้าไปนะ ขุดบ่อไว้แล้วเขาไม่ได้พลาดเข้าไปเขาเป็นยังไงล่ะเออเขาไม่ได้พลาดเข้าไปนะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปเล่นเขา ใช่ไหมแต่คุณน่ะพลาดคุณไปบุกรุก ที่ราชการเนี่ยโอ้โหอันนี้มันพลาดเยอะนะ <laughs> เออพลาดกับกันเยอะ เออจนกระทั่ง เจ้าของพื้นที่อ่ะเจ้าของพื้นที่อ่ะ เออจนเขาบอกนะสวัสดีคุณส้มด้วยนะครับ จนเจ้าของเขาอ่ะเขาบอกว่าหยุดหยุดหยุดเออเขาบอกให้หยุดเลยเขาบอกว่าอย่าปิดปิดก่อนเลยเขาว่างั้นจะคุยกันก็ปิดก่อน เออเขาไม่ยอมไง เขาบอกไม่ได้เขาต้องได้รับความเป็นธรรมเขาต้องโปร่งใสเขาว่างั้น <laughs> จริงเหรอเออเราต้องถามงี้โปร่งใสจริงเหรอเออ นะมันย้อนแย้งกันน่าดูเลยนะย้อนแย้งกับคนอื่น ที่ อ่าทางนี้เนี่ย นะเขาไม่เห็นทำอะไรเลยเขาไม่เห็นว่าอะไรเลยเขาต้องการความโปร่งใสไหมเขาต้องการ แต่เขาได้ความโปร่งใสไหมล่ะ เออดูจากตรงนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ไงเออ คุณดวงแขนะครับสวัสดีครับผมนะ นี้มองออกไหม เคยเห็นแบบนี้ อ่าที่ไหนเหรอ อะไรคุณดวงแข ภาพแบบไหน <laughs> เออภาพแบบไหน คุณบำรุงนะครับสวัสดีครับผมเออ ภาพมันเล็กมากนะครับ ภาพเล็กมาก อืม ลุงกับนักข่าวไง เขา คิดออกแบบ ว่าเหรอ เออ ก็นั่นน่ะสินะครับ เอฟ ซี เราคิด ออกแบบนี้ ก็ คุณบำรุงนะครับสวัสดีครับผมนะครับเอ่อกดให้แล้วนะคะนะครับ บอกไม่รอด ในที่ราชการ ไม่มีใครเขาทำกัน โอ้คุณลานานานะครับ ก็ไม่มีไง ก็ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครเข้าไปนะเขาตรงนั้นเขาเขียนบอกอยู่แล้วว่าห้ามถ่าย อ่า เขาห้ามถ่ายอยู่แล้วเขามีเขามีรูปกล้องอยู่นะครับเขาห้ามถ่ายอยู่แล้ว อืมเพราะว่ามันเป็นที่ราชการนะครับอ่า เขาจะโดนอ๋อเขาจะโดนแบบคล้ายๆกันใช่ไหม ก็มันค่อยๆเดินไปเรื่อยๆแหละค่อยๆเจอไปเรื่อยๆเรื่อยๆแหละ เอฟ ซี เจอแบบนู้นบ้างแบบนี้มั่งค่อยๆเจอไปเรื่อยๆมันเห็นกันอยู่อ่ะ ถูกไหม นั่นคือ กรรมบอกตรงไม่รู้จะ